7 โมงมันจะ7 โมงกัน
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศนกกระจิบนกกระจอกร้องนกกระจอกร้องเยอะมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะผ้าสามตะกอทอมือนะคะ โปรพิเศษแล้วค่ะ 1,350 บาทนะคะโปรพิเศษนะคะ 1,350 บาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ โปรพิเศษแล้วค่ะโปรพิเศษค่ะคุณแม่ต้องโปรค่ะ ไม่โปรไม่มีทุนไปซื้อมาอีกนะคะถ้าไม่โปรออกนะคะ ต้องโปรพิเศษค่ะเพราะว่าเป็นผ้าคุณแม่ไม่ได้เลือกมาค่ะ 1,350 บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ 1,350 บาทค่ะโปรพิเศษแล้วค่ะ รหัส 1ค่ะ ค่ะโปรพิเศษนะคะเป็นผ้าช่องทางน้ำไหลนะคะ ราบรื่นไหลลื่นค่ะจากราบรื่นไหลลื่นให้ใส่ผ้าช่องทางน้ำไหลนะคะน้ำไหลไหลลื่นราบรื่นค่ะไม่ติดไม่ขัดนะคะมีแต่คำว่าราบรื่นค่ะ 1,350 บาทนะคะโปรพิเศษโยนทุนค่ะ ค่ะโปรพิเศษโยนทุนนะคะ 1,350 บาทนะคะ ค่ะคุณแม่โปรออกไปเลยค่ะ 1,350 บาทค่ะ โปรพิเศษค่ะเป็นทางน้ำไหลนะคะตัดกางเกงก็สวยชุดเดทชุดแสกก็งามค่ะโปรพิเศษ 1,350 บาทค่ะ ราบรื่นไหลลื่นนะคะราบรื่นไหลลื่นค่ะ ค่ะอยากราบรื่นไหลลื่นค่ะโปรพิเศษนะคะเป็นผ้าไหม สามตะกอทอมือค่ะเป็นลายเต่าน้อยนะคะเป็นสีน้ำเงินนะคะ 1,350 บาทค่ะ ค่ะเป็นรอบโปรพิเศษนะคะ ค่ะ 1,350 บาทโยนค่ะโยนออกไปแล้วค่ะโยนทุนนะคะ 1,350 บาทค่ะ โปรพิเศษค่ะ ค่ะโปรพิเศษนะคะ 1,350 บาทผ้าสามตะกอทอมือนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะใส่ไปทำบุญก็สวยใส่ไป งานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะถ้าราคา 1,350 บาทเป็นโปรพิเศษค่ะ ค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะโปรพิเศษนะคะ ค่ะนกกระจิบนกกระจอกช่วยแม่ขายของนะคะ ค่ะลูกนกกระจิบนกกระจอกช่วยแม่ขายของนะคะจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บค่ะเขาช่วยแม่ขายของค่ะ ถ้าไม่ช่วงไหนคุณแม่ไม่ไลฟ์คลิปนี่นะก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงนะพอคุณแม่มาไลฟ์คลิปนี่ค่ะ เสียงจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บค่ะเขาช่วยแม่ขายของค่ะ ค่ะนกกระจิบนกกระจอกค่ะนกกระจิบค่ะ ค่ะนี่ก็ช่องทางน้ำไหลไหลลื่นราบรื่นค่ะเงินไหลนองทองไหลเข้านะคะช่องทางน้ำไหลค่ะ 1,350 บาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ 1,350 บาทนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจาง 1,350 บาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,350 บาทนะคะ ผืนนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะเป็นสีเปลือกไข่นะคะสีธรรมชาติเปลือกไข่ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะใส่ไปบุญก็สวยงามงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะผืนนี้เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะโดดเด่นทุกผืนนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านน้อมรับตอบทางไลน์ทุกท่านนะคะ 1,350 บาทค่ะ ค่ะเป็นงานโยนนะคะ ค่ะโปรพิเศษค่ะเป็นสีเปลือกไข่ค่ะสีธรรมชาตินะคะ 1,350 บาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ค่ะผ้าไหมมีแต่คำว่าสวยนะคะ ค่ะบริวารช้างน้อยตามมารายรวงข้าวค่ะสวยงามมากค่ะ 1,350 บาทนะคะโดดเด่นแจ่มทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ 1,350 บาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ สวยไม่จืดจางแต่ผ้าไหมนะคะลายรวงข้าวค่ะเชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยตามมาค่ะ ค่ะเป็นเชิงล่างเชิงบนบริวารช้างน้อยตามมานะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะแจ่มทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,350 บาทนะคะเป็นโปรพิเศษนะคะ ค่ะรอบโปรพิเศษค่ะ 1,350 บาทลายรวงข้าวนี่ก็สวยนะคะ ค่ะดูสิดูฟังเสียงลูกนกของคุณแม่ เขาช่วยคุณแม่ขายของบ่เขาถึงเสียงดังลั่นขนาดนี้ ค่ะนี่ก็โปรพิเศษค่ะเป็นสีค่ะเป็นสีแดงคลั่งนะคะผืนผ้าเป็นสีแดงคลั่งค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะช่วยคุณแม่ค่ะ 1,350 บาทนะคะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักเข้ามาได้ค่ะน้อมรับตอบทางไลน์ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ 1,350 บาทค่ะ เป็นงาน2ตะกอ3ตะกอทอมือนะคะ ค่ะเป็นผ้าไหม ไหมบ้านทางทุ่งค่ะตัวยืนเป็นไหมจุนนะคะ 1,350 บาทนะคะแจ่มทุกผืนงามทุกผืนค่ะ 1,350 บาทนะคะเป็นคุณแม่โปรพิเศษค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ถ้าราคานี้พอซื้อพอหาพอหยิบพอจับนะคะ ค่ะไปเป็นของขวัญฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ค่ะไปใส่บุญลอยกระทงนะคะ ค่ะ 1,350 บาทรอบโปรพิเศษค่ะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางนะคะ 1,350 บาทค่ะเป็นรอบโปรพิเศษนะคะ ค่ะภาพนิ่งนะคะโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ คุณแม่น้อมรับตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ 1,350 บาทรอบโปรพิเศษค่ะ ค่ะ 1,350 บาทนะคะโปรพิเศษนะคะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนนะคะโทรทักคุณแม่ได้ค่ะ 1,350 บาทนะคะเป็น ค่ะเอาไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ก็เหมาะสมมากนะคะผ้าไหมนี่ค่ะราคานี้ค่ะพอหยิบพอจับพอเอื้อมมือถึงนะคะ ค่ะราคานี้ค่ะข้าวหอมมะลิปีนี้ก็ราคาดีอยู่นะคะ ค่ะ 1,350 บาทค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ 1,350 บาทค่ะ ค่ะรอบโปรพิเศษค่ะ ค่ะผืนนี้เป็นผ้าสองตะกอทอมือค่ะมันเหลืออยู่ผืนหนึ่งนะคะ ค่ะ 1,000 บาทนะคะ ค่ะจะไปเป็นของขวัญให้กับญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะคะเอาไปซื้อไปให้คุณแม่ก็ได้ค่ะ 1,000 บาทนะคะผืนนี้นะคะ ค่ะคุณแม่โยนออกไปเลยค่ะขาดทุนนะคะแต่คุณแม่จะ การขาดทุนมันก็มีบ้างการค้าการขายค่ะมันก็มีอยู่ค่ะค่ะไม่ใช่ว่าแต่กำไรล้วนๆนะคะ ค่ะมีค่ะการขาดทุนมีนะคะค้าขายผ้าไหมนะคะ ค่ะเพราะว่าซื้อมาแล้วทีเราก็ไม่ใช่ว่าเราขายได้หมดทุกผืนนะคะเราต้องโปรออกแล้วก็ต้องโยนทุนบ้างแล้วก็ขาดทุนบ้างค่ะผืนนี้1,000 บาทนะคะอยู่ในคลิปเดียวกันนะคะ ค่ะเป็นสองตะกอทอมือเป็นสีเม็ดมะขามเข้มค่ะผืนนี้ค่ะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ